สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะ อีซูซุเชียงรายโดยคุณเนื้อสาขาเทิงอยู่เช่นเคยค่ะ ตอนนี้นะปีใหม่อยู่ที่ด้านหน้าโชว์รูมอีซูซุสาขาเทิงลมค่อนข้างจะแรงมากๆเลยนะคะอืมใกล้จะเข้าหน้าแล้งเต็มทีแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเจอกันแบบนี้นะคะ ก็ไม่พลาดเลยค่ะที่จะพาทุกท่านไปรีวิวรถอีกแล้วนะคะสำหรับคันที่จะพาไปรีวิวในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังตอนนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ สีส้มนะคะกับรถรุ่น สอง ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เกียร์ออโต้นั่นเอง คันนี้ราคาของเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วนนะคะ และดูโดดเด่นเห็นมาแต่ไกลกันเลยทีเดียวกับสีนี้นะคะอ่า detail รายละเอียดของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างกับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านค่ะไปรับชมใกล้ๆพร้อมๆกัน ก็สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมค่ะ ก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ อีซูซุเพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามนิดนึงนะคะ ค่ะเมื่อกดติดตามให้ปีใหม่เรียบร้อยแล้วไปไปกันเลยนะคะ ไปรับชมกับรถรุ่นนี้ สอง ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เกียร์ออโต้กับสีส้มค่ะ Venetian Silver ไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็เป็นรถรุ่นค่ะ สอง ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ กับสีส้ม Venetian Silver คันนี้ราคาของเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วนนะคะ รุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด ห้า สีก็จะมีสีส้ม สีบรอนซ์เงิน สีดำ สีเทาแลมโบ แล้วก็สีขาวไซบีเรียนไวท์ แต่สีขาวไซบีเรียนไวท์ราคาจะถูกกว่านี้ไปอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเองนะคะ วันนี้ปีใหม่จะพาทุกท่านค่ะมารับชมในส่วนของ detail รายละเอียดทั้งด้านนอกและด้านในกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเห็นไหมคะในส่วนของไฟหน้าของเขาค่ะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ Isuzu Vision by แอล อี ดี นะคะ Super Daylight ก็อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยค่ะ ไฟสูงไฟต่ำนะคะ รุ่นนี้อยู่ภายในหลอดเดียวกันเลยเนาะค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นรอบๆครอบโครเมียมอยู่อันนี้ก็คือใส่เพิ่มเติมนะคะ เป็นชิ้นงานในส่วนของประดับยนต์ <coughs> เป็นชิ้นงานในส่วนของประดับยนต์นั่นเองนะคะอ่าตัวนี้ค่ะด้านล่างนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวดีไซน์ออกมานะคะ ให้แยกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่าง ออกแบบเรียงเป็นแนวตั้งนะคะ รับกับในส่วนของไฟตัดหมอกเนาะอืมดีไซน์ให้แลดูแบบ ลงตัวมากๆนะคะ ในส่วนของกระจังหน้า Double Dimension นะคะ สี two-tone ค่ะ มีลักษณะเป็นสีเทาเมทัลลิกตัดกับสีโครเมียมนะคะ ก็มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่นะคะ ผสมผสานกันกับในเรื่องของช่องระบายลมนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอ่าแล้วก็สังเกตค่ะ ในส่วนของ ตรงนี้ค่ะกันชนหน้าตัวนี้ออกแบบมาให้แลดูแบบมีมิตินะคะ มองดูไกลๆนะคะ จะคล้ายๆกับสเกิร์ตหน้าเลยเนาะอืม และดู โดดเด่นมากเลยนะคะ กับสีส้มของเรานะคะคันนี้ ตัวนี้ค่ะ สอง ประตู High แอล ดี เอ นะคะ ล้อแม็กของเขาเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะคะ มีลักษณะการออกแบบลักษณะก้านจะเป็นก้านคู่สลับกับก้านเดี่ยวไปมาแบบนี้นะคะ ยางที่ได้สำหรับรุ่นนี้ค่ะ เป็นยาง Bridgestone นะคะ ตัวนี้นะคะซีรีส์ยางของเขาอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ เป็นขอบ สิบเจ็ด นะอ่า แล้วก็ในส่วนของ ช่วงล่างแบบล่างสุดเลยในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นคอยสปริงอิสระปีกนก สอง ชั้นค่ะ มาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงนะคะ ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะโลโก้ Hi-Lander ค่ะ อยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นโครเมียมเนาะอันนี้ก็กระจกมองข้างซ้ายขวานะ เป็นสี two-tone นะคะ ด้านบนก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างก็จะเป็นสีดำหมอกดำด้านนะคะ มีไฟเลี้ยวที่อยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวา เป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อย และดูหรูหราลงตัวนะ ตัวนี้ค่ะมือจับก็จะเป็นโครเมียมนะคะอันนี้ก็ใส่เพิ่มเติมในส่วนของ ถ้วยรองนะคะ หรือเบ้ามือจับโครเมียมเพิ่มเติมนะคะ ก็กันลายกันอะไรก็ว่ากันไปนะ ในส่วนของบันไดข้างนะคะ จะมีลักษณะเป็นสี two-tone ค่ะ มีลักษณะเป็นสีเทาตัดกับสีดำนะคะ ประมาณนี้นะ ลูกค้าหลายท่านถามว่าบันไดข้างสำหรับตัวยกสูง มีติดตั้งมาจากโรงงานเลยไหมอ่าตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ <laughs> อ่านะคะอ่ามาดูในส่วนของแชสซีนิดนึงค่ะ ตัวนี้แชสซีเป็นแชสซีขนาดใหญ่นะคะ ออกแบบมาให้มีลักษณะสอดประกบกันสามท่อนนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเรามาดูในส่วนของช่วงล่างแบบล่างสุดนิดนึงนะคะ ตรงนี้อ่า นี่จะเป็นนะคะในส่วนของเพลาเออไม่ใช่แหนบเหนือเพลานะคะ ซึ่งเพลาจะอยู่ด้านล่างแหนบเนาะสำหรับตัวยกสูงนะคะ ตัวนี้มีแหนบมาให้ทั้งหมดอยู่สามแผ่นด้วยกันนะคะ อืม มาดูนะคะในส่วนของด้านท้ายนิดนึงนะคะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ อันนี้ก็ใส่นะคะในส่วนของ ครอบไฟท้ายโครเมียมเนาะอืม ไม่ใช่ ในส่วนของไฟท้ายของเขาก็เป็นแบบ Duo Sonic เวลาเราเปิดนะคะ แสงไฟจะส่องสว่างรอบๆ รอบๆ ส่องสว่างเป็นวงพร้อมๆกันนะคะ เป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ ข้อดีของหลอด แอล อี ดี ก็คืออายุการใช้งานยาวนานนะคะ สว่างไสวชัดเจนก็เพิ่มความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ ดี ดี ไอ โครเมียมนะคะ อันนี้ มือจับกระบะท้ายเป็นโครเมียมมาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in นะคะ ในส่วนของกระบะท้ายนะคะ ออกแบบมาให้แลดูแบบมีมิตินะคะ มองดูไกลๆนะ จะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลยนะคะ กับตัวนี้ด้านนี้จะเป็นโลโก้ Isuzu D-Max Chromium นะคะ กันชนท้ายค่ะ ตัวนี้ออกแบบมานะคะ เป็นแบบ built-in นะคะ ออกแบบมาให้ขึ้นลงสอง step ค่ะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคนตัวเล็กก็ ขึ้นลงง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เป็นไงกันบ้างนะคะ กับคันนี้ค่ะ กับสีส้มนะคะ สอง ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า L D A เกียร์ออโต้สีส้ม Venetian Silver ถือว่าสวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของเขามากเลยนะคะเออสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าเดี๋ยวพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมในส่วนของ detail รายละเอียดด้านในนิดนึงลมค่อนข้างจะแรงด้วยค่ะ ข้างนอก <laughs> อ่าตัวนี้ค่ะ กุญแจเป็นกุญแจสองลูกแบบนี้นะคะ มีให้ลูกค้าทั้งสองลูกเลยเนาะ เปิดมาด้านในนิดนึงค่ะ ในส่วนของแผงประตูตรงนี้นะคะ ที่พักแขนจะเป็นแบบ soft touch นะคะ หุ้มด้วยผ้าเป็นผ้าพรีเมียมนะคะ ปุ่มควบคุมต่างๆค่ะ ออกแบบมาใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ ก็เป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รุ่นนี้นะจะมีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่สองลูกด้วยกันนะคะ ซ้ายขวาเนาะ เครื่องเล่นก็จะเป็นเครื่องเล่นขนาด เจ็ด นิ้วทัชสกรีนนะคะ รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ manual สาม จุดค่ะ ที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ และน้ำยาแอร์นะคะ ตัวนี้เนาะในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้หก speed ค่ะ สามารถปรับเป็นออโต้ก็ได้ หรือจะปรับเป็น manual ก็ได้นะคะ ใช้งานได้สองโหมดเนาะ เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้น เวลาเข้าเรา <laughs> เวลาเรานะคะ จะเข้าเกียร์ manual นะคะผลักมาที่ตัว D แล้วดันไปด้านขวา ทดขึ้นคือบวก ทดลงคือลบนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันนะคะ ก็ต้องลาดชันประมาณ ยี่สิบหรือ ยี่สิบห้า องศาขึ้นไปนะคะ กดตัวนี้เนาะ ก็จะเข้าเงื่อนไขนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะ มันก็จะวื้อลงไปเลยนะคะ ก็จะเป็นระบบช่วยควบคุม ในการ ทรงตัวเวลาเราลงบนทางลาดชันประมาณนั้นนะคะ แต่ปีใหม่ไม่ค่อยใช้เนาะ <laughs> ต้องบอกนิดหนึ่งนะคะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นในส่วนของพวงมาลัยที่ดีไซน์ออกมามีลักษณะเป็นสามก้านใหญ่ๆค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะ สังเกตด้านนี้ค่ะจะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาให้ด้วยนะคะ ก็ เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ อันนี้ก็จะเป็นสั่งงานด้วยเสียงนะคะ ที่ปีใหม่เคยใช้ก็คือจะเป็น Apple CarPlay นะคะ ก็มันจะสั่งงานผ่านตัวของ Siri นะคะ ก็ โทรหาคุณพ่อ โทรหาคุณแม่ก็จะโทรออกเลยประมาณนั้น ก็ลองไปใช้งานดูอีกทีนึงนะคะ อืม ถัดมาด้านนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม Engine Start Stop System นะคะ เป็นปุ่มติดและดับเครื่องให้เราโดยอัตโนมัติจะมีในเกียร์ออโต้เนาะ อืม คือถ้าเราไม่ต้องการใช้ระบบนี้ก็กดตรงนี้ก็คือปิดนะคะ แต่ถ้าเราไม่กดปิดมันก็จะทำงานให้เราโดยอัตโนมัตินั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดระบบ อี เอส ซี และ ที ซี เอส อี เอส ซี คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถนะคะ ที ซี เอส คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีเนาะ อืม อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับไฟหน้าออโต้นะคะ ปรับไฟหน้าออโต้ได้สี่ระดับกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้ ขับขี่ทั่วไปนะคะอยู่ที่ศูนย์นะคะ บรรทุกประมาณ สามร้อย โลจะอยู่ที่หนึ่งนะคะ หกร้อย โลจะอยู่ที่สองนะคะ หรือมากกว่านั้นอาจจะเป็นสามนะคะ ก็ลองไปปรับใช้งานตามความเหมาะสมของลูกค้าแต่ละท่านอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์ จะใส่เงินเหรียญเงินอะไรก็ว่ากันไปนะ นี่ก็จะใส่แก้วน้ำนะคะ อืม ประมาณนี้เนาะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ถัดมาค่ะก็ดีไซน์สำหรับในส่วนของห้องโดยสารเนาะ สังเกตค่ะในส่วนของห้องโดยสารจะมีลักษณะคุมโทนสีเป็นทูโทนก็ว่าได้นะคะ จะมีลักษณะเป็นสีดำตัดกับสีเทา เพดานเพดานด้านบนจะเป็นสีเทาประมาณนี้นะคะ เบาะรุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ ดีไซน์มาล่าสุดนะ จะมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของ สองพันยี่สิบ นะคะ ลวดลายตรงนี้นะคะ แตกต่างจาก สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ไม่เหมือนเดิมนะคะ อืม แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ค่ะ ด้ายตัวนี้เดินด้ายเป็นด้ายสีเทานะคะ เย็บด้วยความประณีตพิถีพิถันตลอดเส้นสายเลยเห็นไหมคะ อืม ตัวนี้เอกลักษณ์นะคะ ยังคงเอกลักษณ์ในส่วนของดีไซน์ของเบาะนะคะ ซึ่งจะมีปีกข้างสองข้างที่มีขนาดใหญ่นะคะ เวลาเรานั่งก็จะรับกับสรีระของเรานะคะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลาย ลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วย อืม ไปดูในส่วนของช่องแคปตอนหลังนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิฟต์เซตหรือผ้าคลุมนะคะ ก็เอาไว้มอบให้ลูกค้าในวันรับรถอีกทีหนึ่งเนาะ ค่ะ ในส่วนของห้องโดยสารนะ สังเกตเลยค่ะ ความกว้างขวางนะคะ สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้านะคะ ถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ อ่า เดี๋ยวพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงค่ะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะ สอง ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เกียร์ออโต้นะคะ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ แรงม้าของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ สำหรับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะคะ เห็นไหมคะ ด้านนี้จะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะคะ ซึ่งก็มีมาในทุกรุ่นนั่นแหละนะคะ กับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกนะคะ และสังเกตนะคะ ในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะคะ จะมีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงค่ะ ก็ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคันนี้เลยค่ะ กับ สอง ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ค่ะ กับสีส้มนะคะ Venetian Silver นะคะ คันนี้ราคาของเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วนนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะสำหรับคันนี้ ลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมค่ะ สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ อีซูซุเพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิงไลน์เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องทาง TikTok ให้ปีใหม่ด้วย ลมค่อนข้างจะแรงมากๆเลยนะคะ เริ่มจะเข้าหน้าแล้งแล้วมั้ง <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบนะคะ ยังไงก็ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย